ดาราดิ
ดีสมบูรณ์เลย
เอา <laughs> นึกว่าถ่ายรูป
ค่ะ <laughs> วันนี้เรามี ปาร์ตี้กันที่บ้าน
ตีทุกวันเลย
ปาร์ตี้ทุกวัน แต่วันนี้พิเศษสุดเพราะวันนี้อาหารทำเองเยอะมาก ปกติเราจะซื้อเอา อยู่ไหน เราไปดูกันหลังครัวเขามีอะไร
ไปดูอะไร
ฮะ ดูในครัว
อ๋อ
ตามป้าไป ตามป้าไป
ตามมาตามมา
ชูครับ
นี่นะคะลาบหมูค่ะ
เรากินไม่ได้
ซึ่งเราก็ไม่กินหมูค่ะ
เราก็ไม่กินหมู
นี่ตำแตงค่ะเนี่ยเป็นอาหารที่เราชอบมากที่สุดในโลกเลย ใส่ปลาร้ากลิ่นหอมฉุย
ตลกอะทุกคน
อันนี้แม่ครัวใหญ่ค่ะ
โอ้โหป่า
อย่าหน้ามัน
ไม่งาม
หน้ามันไม่ใช่หน้าแก อย่าลงนะแอนหน้ามันไม่สวย
เออ
หนิงแกกลับยังอะ
ยัง
โอ้ไม่แล้ว
เฮ้ยพี่ออนมันติดกระทะอยู่มันต้องรออีกแป๊บนึงเปล่า
ไม่ไม่
ไป
อะไรกันอะ
เอาตัวญี่ปุ่นไปตั้งไง โอ้แล้วไม่ยกไปอ่ะ ตัวก็ใหญ่กว่าจะใช้แรงงาน นี่ พูดแบบให้น่าสงสาร
ไปเลยยกไปเลยเตรียมน้ำแข็งเลย น้ำคงน้ำแข็ง
ใครเตรียมกางเกงเสร็จแล้วเตรียมน้ำแข็งอ่ะ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ กำลังจะฉุกละหุก โดนใช้ยกโต๊ะหนักมากหนักมากตัวก็พี่เดียวมาใช้คนตัวเล็ก ตัวใหญ่ตั้งเยอะ อ้าว อันนี้มันเป็นยังไงอะคะพี่มิตร
เป็นไงเด็กหอมาเนี่ย อะเด็กหอมาเนี่ย
เด็กหอ ไม่ได้ใช้แบบนี้ เหมือนใครเรียก ตัวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเปล่า อุ้ย ตัวนี้มากกว่า อีลื่นเริงไปเลยนะ ไปไป ฝนก็กำลังจะตกนะครับ แล้วเราก็เข้าบ้านกันอีกรอบหนึ่ง ไปแอบดูกันว่าเขาทำอะไร